สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูสำรวจตรงจุดน้ำท่วมนะฮะว่ารถเราสามารถผ่านไปได้ไหมแต่เปลี่ยนใจแล้วเพราะดูเมื่อกี้รถกระบะวิ่งมาน่ะคือครึ่งคันเลยคือถึงหม้อน้ำเลยนะครับเราก็เลยว่าจะมารีวิวรถคันนี้แล้วกันนะครับเวลาโพสต์แล้วเขาจะถามประจำนะครับยังไงเราไปชมกันครับผม หลังจากพายุโนรูผ่านไปนะฮะก็ทิ้งร่องรอยอารยธรรมไว้นะฮะตรงไอ้ง่วงจอดพักตรงนั้นอ่ะครึ่งถึงไอ้นี้เลยครึ่งคันรถยนต์เลยครับไปไม่ได้นะฮะตอนแรกว่าจะเอาคันนี้มาลองก็ไม่น่ารอดนะฮะก็ขอเป็นว่ามารีวิวแล้วกันนะฮะว่าจะทำตั้งนานแล้ว แต่เรื่องราคาผมไม่มั่นใจนะผมบอกเป็นราคาคร่าวๆแล้วกันนะครับโอเคครับเรามาเริ่มที่ไฟท้ายแล้วกันไฟท้ายเป็นไฟท้ายสั้น DRC นะฮะของแท้ก็คือจะมีไฟเบรกแต่ว่าไฟเลี้ยวจะไม่มีนะอันนี้ติดต่างหากแยกต่างหากนะครับจะมีไฟส่องสว่างป้ายไอ้ทะเบียนด้วยแต่เราก็ไม่ได้ใส่ป้ายทะเบียนอยู่ดีเวลาเข้าป่านะครับครับผ่านไปชิ้นต่อมาก็คือท่อนะฮะท่อของ Fmf นะครับ งานสำเนานะฮะแต่ว่าของร้านสมพงษ์กันช่างน่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทมั้ง แต่ตั้งนานแล้วใช้มาปีหนึ่งแล้วดีมากเลยคือมันเพิ่มเขาบอกว่าเขาเพิ่มรับประกันมีม้าเพิ่มให้ด้วยนิดนึงนะครับก็ยังไงติดต่อพี่เขาแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือนี่ตอนนี้คือการ์ดดิสเบรกกรณีเข้าป่านะครับที่ว่ามันเป็นหินเป็นอะไรเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเลยดูรอยถลอกเนี่ยครับ เนี่ยมันขูดหินขูดอะไรมันแทนที่ถ้ามันโดนดิสถ้าดิสเบี้ยวเนี่ยน่าจะยากเลยนะครับในป่าผมยังติดABS อยู่นะยังไม่ได้ถอดนะครับคือคันนี้เน้นแบบใช้งานด้วยครับ อันนี้คือ ABS แต่โมเพิ่มมาจากช่างแฟร์นะฮะ โอเคมาต่อมาก็คือตรงนี้คือการ์ด น้ำมันดิสนะครับของ Yamoto ราคาจำไม่ได้ครับ น่าจะอยู่ที่ไม่เกิน 500-600 มั้งประมาณนี้ครับ อันนี้กระทุ้งเบรกหลัง อันนี้ก็ได้มาจากใน Shopee มั้งคือเน้นว่าสีฟ้าคือผมหาสีฟ้าเป็นหลักนะครับสีน้ำเงินให้มันเข้ากับรถ อันนี้ ปิดน้ำมันเครื่องของ Zeta แท้นะครับ ก็ตาม step ครับคือสีน้ำเงิน แล้วก็การ์ดเครื่องที่ว่ามีประเด็นที่พี่หลายๆคนนะเขาบอกว่า ถ้าใช้มันจะทำให้เครื่องมันร้อนมันนี่แต่ผมใช้มาจะ2 ปีแล้วนะปีกว่าแล้วมันเข้าป่าหลายทริปด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาของมันก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ลองดูกันนะมันกันเครื่องได้ดีมากเลยครับมาคือพักเท้าของ Superzero แท้สีน้ำเงินอันนี้ก็ดีมากแข็งแรง แข็งแรงครับแนะนำ แล้วก็ ตัวนี้ก็สำคัญแต่ว่า ตัวไอ้ขาเหยียบเบรกเนี่ยมันเป็นของเดิมมันก้านเดิมมันของ230นะครับแต่ผมให้ช่างแฟร์เขาโมให้โดยการตัดแล้วซื้อตัวนี้มาใส่ใช้งานได้ดีครับหลายป่าแล้วยังไม่เป็นไรครับผม มันว่ามันล้มมันหักได้ไง ให้ตัวได้ครับ ต่อมาก็คือการ์ดเครื่อง เดิมเป็นสีดำ ของ Yamoto เหมือนกันแต่ให้ผมให้เขาทำสีน้ำเงินให้นะครับราคาก็ <laughs> ลองเช็คได้ครับผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีกาดท่อของ Moto X เพราะว่าเวลาขี่ในป่าบางครั้งมันล้มอ่ะมันโดนขา มันมีความร้อนค่อนข้างเยอะเลย ใส่แล้วมันช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ได้สวยด้วยมั้งครับ มันดูดุๆขึ้น ต่อมานี่ครับอุด EGR ของ Superzero นะครับ ก็หลังจากอุดมาผมก็มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยอะ ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่า คือมันรวมๆด้วยครับ คือรถคันนี้จะไม่ได้เน้นแต่งเอาแรงนะครับ แต่เน้นว่าให้เข้าป่าแล้วรอดทุกป่าพอ แล้วก็มีสามารถไปกับเขาได้นะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนหน้าก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มีปลอกแฮนด์ Shopee <laughs> โดนน้ำเงินนุ่มๆ100 กว่าบาท 200 มั้ง ครับ แล้วก็แฮนด์บาร์เดี่ยวของ Zeta แท้นะครับ ก็ใช้งานมา 2 ปีแล้ว แข็งแรง ล้มก็หลายครั้งก็ไม่เป็นไร ไม่เบี้ยวไม่คด นะฮะ ฝาปิดกระปุก Zeta แท้นะครับ การ์ดแฮนด์ Zeta แท้ คือของพวกนี้ คือบางครั้งคนก็บอกว่าผมต้องใช้ Zeta ทำไม เพราะ เราไม่สามารถซ่อมรถในป่าเป็น ก็เห็นเขาบอกมันแข็งแรง มันก็ช่วยได้เยอะ จริง ๆ มันแข็งอยู่ครับ แล้วเบาด้วย ผมก็ใช้มา2 ปีแล้ว มันล้มมันอะไรก็ไม่เบี้ยวไม่คดไม่อะไรเลยก็ดีนะฮะ อันนี้มาถึงหน้ากากนะครับ หน้ากากก็คือที่เพื่อนถามมาคือเป็นหน้ากากของ CRF 450L นะครับ มาโมเข้ากับนิดหน่อย ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใช้ 230 สามารถเปลี่ยนได้เลยนะ โมนิดเดียวเอง จะใส่ไฟเลี้ยวก็ได้ อันนี้ผมยังใส่อยู่เพราะว่าผมใช้ ในทางดำอยู่บ้างบางครั้งนะฮะ ก็ยังไม่เป็นไรก็ล้มอยู่แต่ยังรอดอยู่ <laughs> นะครับ แล้วก็ต่อมานี่ตอนแรกใส่มาคือเวลาตอนไปงานแข่ง ที่ว่าไปแข่งไอ้พี่ไม้มั้ง ล้มเละเทะเลยตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ จุดสำคัญสุดที่เวลาโพสต์เพื่อนจะถามเยอะมากก็คือตัวโช้คนะฮะของ K 100% นะครับ คือเป็นโช้คของ CRF 250L นะครับเขามาโมเป็นแบบโช้ครถสูตรนะรถโดด คือปรับได้ทั้งบนล่าง แต่ผมก็ไม่ได้ใช้งานมันเต็มที่คือเราอยากได้แค่โช้คหัวกลับนะครับ ใช้งานดีครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครเข้าป่าหรืออะไร เพราะมันจะแข็งนิดนึง ตั้งให้อ่อน อ่อนสุดดีกว่า เวลาเข้าป่านะครับ แต่ถ้าเป็นสายโดดนี่คือน่าจะโดนใจเลยครับ ส่วนการเปลี่ยนโช้คอ่ะก็คือมีการโมแต่ตรงเนี้ยนิดนึง นิดเดียว คือความจริงถ้าผมไม่ไปตรงติดเรือนไม้นะ มันจะง่ายมากเลย แต่ผมอยากได้เรือนไม้อยู่ไง มันเลยต้องมีการโมด้วยเอาไอ้แผ่นไอ้เนี่ยสเตนเลสเนี่ยมาทำการโมโดยช่างแฟร์อีกแล้วครับ เขียนแบบเอง แล้วก็พ่นสีดำมาไว้ นะครับ แล้วมันก็แข็งแรงนะ ผมเอาเข้าป่าไปหลายรอบแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ตัวแกนก็คือดุมยังเป็นดุมเดิมของ KX 230 ทำสีน้ำเงินแก้ว แต่โมก็คือโมตรงไอ้เนี่ยตรงเพลามันนิดเดียว แต้มเกลียวเพิ่มนะครับ มันก็ใช้ได้แล้วครับ ก็โอเค มันมีการโมนิดนึง เพราะว่าผมใส่การ์ดจานดิสเบรกนะครับ อันนี้เป็นของ CRF เหมือนกัน เอามาใส่ก็คือมีการโมเกลียวเหมือนกันเพื่อที่ให้มันใช้งานได้ คืออันนี้คือเน้นสวยแล้ว แต่ว่าพอใช้ไปใช้มามันดีนะ แข็งแรงเลยครับ นะครับ แล้วก็ทั่วไปก็มีเนี่ยจับยึดเบรกของปิรันย่าทั่วไปแต่ทำไมสีมันซีดแล้วซีดไวจัง นะฮะ มาฝั่งนี้บ้างมีอะไรกันนิดเดียวอ๋อผมย้ายตัวนี้สวิตช์ ไอตัว ABS ไว้ตรงนี้ไว้เปิดปิดเวลาถ้าเข้าป่าผมก็ปิดถ้าขี่ทางดำผมก็เปิดนะครับ ยังเป็นรถใช้งานบ้างนะเวลาออกไปสังสรรค์ <laughs> ครับผมต่อมาก็คือการ์ดเหมือนเดิมซ้ายขวาแล้วก็มีตัว อุด เนี่ยฮะสองตัวของ Zeta แท้นะครับ ใช้งานดีมากเลย แล้วก็เกียร์นี่สำคัญเลยเกียร์ผมเปลี่ยนใช้ตัวของ Zeta เหมือนกันตอนนั้นหาสีน้ำเงินมันหาไม่ได้แรกๆสมัยแรก เดี๋ยวเอาสีแดงมาก่อนมันก็ ให้ตัวได้เวลาล้มก็ปลอดภัยนะฮะ สเตอร์ของ Zeta แท้สีดำหาสีน้ำเงินก็ไม่มีครับตอนนั้นสมัยแรกๆนะครับแล้วก็มาต่อมาก็คือนี่การ์ด ไอ้ ที่สมัครไอ้ อะไรนะบังโซ่ของ Zeta นะครับนี่ถ่ายไปเสียวไปรถวิ่งไปวิ่งมา ครับก็ใช้งานได้ดีคือไม่รู้ใช้ประโยชน์อะไรแต่รู้แต่แค่มันสวย <laughs> ครับส่วนตัวยางผมก็ใส่ตัวไอ้นี้แล้วนะกันยางในกันยางในที่มันดิ้นนะครับเรียบร้อยสเตอร์เป็นสเตอร์จอมไทย สีทองเพิ่มฟันประมาณ3น่าจะเป็น48ฟันถ้าจำไม่ผิดนะครับโซ่เป็นโซ่ที่ ของ RK ที่ใช้กับ 500X 2019 นะครับ CB 500X 2019 นะครับก็มันพอรวมๆอ่ะใส่นี่มันดูแรงนะความรู้สึกส่วนตัวนะครับแต่มันอาจจะไม่สุดกับเพื่อนๆพี่ๆบางคนที่เป็นสายบิดสายเปิดสายทางศาสตร์นะครับ แต่สำหรับผมโอเคแล้วผมไม่กล้าเปิดหนัก ส่วนยางหน้าหลังก็จะเป็นยางของ Duro นะครับ Duro ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วใช้ดีมากเลยในป่ามันแข็ง แต่ก็แล้วราคามันดีด้วยสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนโช้คหลังนี้ของผมก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่ไม่ได้ปรับอะไรเลย นะครับก็อนาคตก็อาจจะมีอัพแล้วค่อยเดี๋ยวมาอัพรีวิวกันอีกทีนะครับนี่ครับโดยรวมก็จะเป็นคันนี้นะครับ Sticker ร้านโยคาวี Sticker นะครับ แล้วก็ช่างแฟร์ในการใส่นั่นใส่นี่ต่างๆนะครับ เบาะ เปลี่ยน2รอบแล้วแบบแรกมันเกาะก้นกางเกงใส่ถ้าไม่ใช่กางเกงวิบากนี่ขาดหมด <laughs> เลยเปลี่ยนตัวธรรมดาหน่อย ครับรวมๆก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนของแต่งชิ้นไหนลองสอบถามมาผมก็จะหาราคามาให้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆไปดูที่เอาคันนี้ไปเข้าป่าเข้าอะไรก็ดูที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ